ร้านลับๆกับของวิเศษ ตอนน้ำหอมมหาชน ทุกคนคะ ฝากเลือกวาว เป็นประธานนักเรียนของทุกคนด้วยนะคะ
สสสวัสดีครับเออ
วาวจะนำความเห็นทุกคนไปปรับเป็นนโยบายเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในรั้วโรงเรียนของเรา
ผ ผมนนท์สมัครประธานนักเรียน
เชื่อใจวาวได้เลยค่ะ ฝากแชร์กันด้วยนะ
ฮ่าแบบนี้จะไปชนะวาวได้ยังไง คนไม่ยอมฟังนโยบายของเราด้วยซ้ำ ถ้ามีวิธีที่ทำให้คนตั้งใจฟังนโยบาย แล้วถ้าชอบจะได้มีคนช่วยกันหาเสียงให้แบบปากต่อปาก เอ๊ะ มีร้านอะไรตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปดูหน่อยแล้วกัน
ยินดีต้อนรับครับนักเรียน การต้องหาเสียงสมัครประธานนักเรียน แต่พูดไม่เก่ง คงจะทำให้ลำบากสินะครับ
คุณรู้ได้ยังไงครับ
ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ปัญหาที่พบเจออยู่ตอนนี้ ผมมีสินค้าที่จะมาช่วยเรื่องนี้โดยตรงเลย
อะไรเหรอครับ
หากคุณกำลังประสบปัญหาพูดไปแล้วไม่มีใครฟัง พยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีใครมองเห็น ก็รับนี่ไปเลยครับ น้ำหอมมหาชน
น้ำหอมมหาชน คืออะไรเหรอครับ
สรรพคุณของมันก็ตามชื่อเลยครับ หากคุณลูกค้าฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปแล้วก็ เพียงนิดเดียว ทุกคนที่ได้กลิ่นก็จะหันมาสนับสนุนคุณ และไม่ว่าคุณจะพูดอะไร ทุกคนก็จะเห็นด้วย แบบไม่มีข้อขัดแย้งเลยล่ะครับ
แต่ถ้าทุกคนเห็นด้วยกันหมดแบบนี้ก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยสิครับ ประชาธิปไตยคือเราควรเห็นต่างและพูดคุยรับฟังกันได้
แต่ถ้าไม่มีใครแม้แต่จะฟังคุณลูกค้าเลย มันจะไปมีความหมายอะไรล่ะครับ
แต่
รับไปก่อนก็ได้ครับ ยินดีให้ทดลองใช้ฟรี แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ต้องการใช้ ก็แค่เอามาคืนก็ได้ครับ
ครับ น้ำหอมที่ทำให้ทุกคนหันมาสนับสนุนงั้นเหรอ แต่แบบนี้มันจะเป็นการโกงวาวหรือเปล่านะ นนท์เช้าแล้วนะลูก ทำไมวันนี้ลงมาช้า เดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะ ครับแม่ วันนี้ต้องไปพูดนโยบายหน้าเสาธงซะด้วย ลองดูสักนิดคงไม่เป็นไรมั้ง
ต่อไปผู้สมัครคนต่อไปขึ้นมาได้เลยค่ะ กลิ่นอะไรหอมจัง
สวัสดีครับ
พี่นนท์สู้ๆเราเชื่อพี่นนท์
ครับ นโยบายของผมคือ
สนับสนุนนนท์เพื่อนเรา
เพื่อนเชียร์เพื่อนครับ
เพื่อนเชียร์เพื่อนครับใช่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 เชียร์นนท์เชียร์นนท์เชียร์นนท์
ใช่ใช่สนับสนุนพี่นนท์สู้เขา
แต่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เราทุกคนเชื่อในฝีมือนนท์อยู่แล้ว ไม่ต้องพูดอะไรหรอก ทุกคนเป็นเพื่อนต้องคอยสนับสนุนนนท์อยู่แล้วค่ะ นนท์เอาตำแหน่งประธานนักเรียนไปเลยดีกว่า เราสละสิทธิ์ เพราะเราก็คิดว่าเราจะสนับสนุน เพราะนนท์เป็นเพื่อนของเราเหมือนกัน
ไม่สิ มันต้องไม่ใช่แบบนี้
อ้าว นนท์จะไปไหน กลับมาก่อน เอ๊ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ นั่นสิคะ เหมือนความทรงจำหายไปช่วงหนึ่งเลย เดี๋ยวนะ ถึงไหนแล้ว อ๋อ ผู้สมัครคนต่อไปขึ้นมาได้เลยค่ะ
ถ้าชนะด้วยกลโกงแบบนี้ไม่เอาดีกว่า มันไม่ยุติธรรมต่อวาวเอาซะเลย เราต้องทำได้ด้วยตัวของเราเอง ถ้าหากมีพวกพ้องสนับสนุน โดยที่ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราทำจะดีหรือไม่ดี แบบนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเล่นพรรคเล่นพวก และถ้าหากเราได้รับผลประโยชน์จากการที่ทุกคนเข้าข้างเรา เพราะเห็นเป็นเพื่อนพี่น้องกัน ทุกคนเลยสนับสนุนให้ได้ตำแหน่งโดยที่ไม่สนนโยบาย หรือไม่คิดจะตรวจสอบกันเลยสักนิด ก็ไม่ต่างอะไรจากการทุจริต แล้วถ้าอย่างนั้นที่ผ่านมามันจะมีประโยชน์อะไร
ต่อไปผู้สมัครคนต่อไปขึ้นมาได้เลยค่ะ
ครับ นโยบายของผมคือ
ได้ฟังนโยบายของแต่ละพรรคกันไปแล้ว วันนี้เด็กๆ อย่าลืมใช้สิทธิ์ของตัวเองไปลงคะแนนเสียงกันนะคะ ผลลงคะแนนออกมาแล้ว ครูขอแจ้งว่าประธานนักเรียนรุ่นต่อไปของโรงเรียนเราได้แก่ นนท์ค่ะ ครูยินดีด้วยนะ
ครับ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ยินดีด้วยนะนนท์นายเหมาะสมแล้ว นโยบายของนาย เราว่าต้องสามารถพัฒนาโรงเรียนของเราได้แน่ๆ ถ้าสภานักเรียนมีงานอะไรให้เราช่วย บอกเราได้เลยนะ
ยินดีเลยวาว จริงสิ ลืมไปอย่างนึงเลย เจ้านี่คงไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเอาไปคืนดีกว่า
อ้าว คุณนนท์กำลังรออยู่เลย สินค้าของเราใช้ดีไหมครับ
ผมว่าผมไม่จำเป็นต้องใช้มันหรอกครับ ผมเลยเอามาคืน ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แหมทำอะไรเด็กคนนี้ไม่ได้เลยนะครับ ไปหาเด็กที่มีใจคิดคดทุจริตคนต่อไปดีกว่าครับ <laughs>